ขอรถซิ่งสัมภาษณ์บ้าง
อะไร หมวก หมวก
อะไร
มหาลัยครับนี่
เสื้อห้าสาม
เสื้อห้าสิบสามมิล เวฟร้อยสิบไอใช่ไหม
แอมไม่รู้ไฟเหลือง
อืม ห้าสิบสามมิลนะครับเรามีจำหน่ายอ้าวไหนล่ะหนู นี่ โอ้หัวนูนด้วยเนาะ
ใช้ชีวิตคนมองแต่ถ้าใช้
กึ่งนูน
อืม
ชีวิตคนไม่มอง
ห้าสิบสาม
การเบรกอะไร
สมัยนี้ทำเองง่ายๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทึม อ่า
แสนกล้าซื้อแสนมันไม่ธรรมดา
ทำเป็นไม่เป็นอย่างน้อยก็นู่นแหละร้อยสามบวกแหละเนาะ วันนี้
เขาเป็น ให้น้องดีๆรุ่งโซ่เราลิ้นด้วย
โอ้ประเก็นด้วย ไหน มาโซราลินมาโอ้นี่ประเก็นด้วย
ไหนไหนหยิบเอาเองสิมันมาจนหยิบจนเบื่อเลยนี่
เออ เออเจ้าของร้านนี่นะน้องเออเออ
อู้หาม มันรู้อีกว่าแปดสิบแปดข้อเบื่อชิบหายเลย
อืมอืมคนนี้เก่ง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 
มันรู้เหมือนช่างเลยเนี่ยเบื่อ
อ้าวนี่โซราลินด้วย
ตัวนี้คือร้อยแปดสิบอันแท้เลยนะมันคือโอ๊ยโบราคาไม่ได้
เออเอา เอาตันใส่กล่องให้พี่เขาไป
เขารู้ว่าเราซื้ออะไร
อืม ใส่กล่องใส่อะไรให้เลย มีจำหน่ายนะครับ
ตามที่มันเก่งยันได้ยันคิว
มีจำหน่ายอย่างต่อเนื่องนะครับผม
ใส่แล้วรันอินก่อนเด้อ
มันรันอยู่แล้ว
เอ๊ะเองไม่ได้เองไม่ได้เอาวาวมามาปลดใหม่หน่อยสิมาดิ
อืม
ฮะ โอ้ ไหวหน่อยได้หัดมันเยอะขึ้น
หนุ่มๆอยู่บ้านไหนกันนี่
อยู่ลำดวน
อยู่ลำดวนโอ้
ใครไม่
เขาว่าเขาว่าคนลำดวนมีแต่คนหน้าตาหล่อๆนะ
เออ จริงๆ
เออ
เฮ้ยหันมาสิลอยจริงไหมนี่นาน
หล่อจริงแหละดูเออ รายการรายการ
เอ๊ะคันนั้นรถกี่เองจำไม่ได้ว่าว่าคันไหน
ด้านนี้เหรอ
พันแปดห้าสิบแล้ว
เจม
ทุกวันนี้สองพันกว่าแล้ว
อืม
ราคาใหม่ไปดูเลยมีแต่สองพันกว่า
อืม
ถ้าพันกว่ามันเป็นสีดิบเห็นไหมมันเป็นสีดิบขับแล้วสนิมขึ้น
อืม
เอาสีดำนี่ดีกว่านะ
อืม
อืมสีดำแหละฮิต
สีดิบไม่สวยหรอก
อันนี้น้ำมันเครื่องด้วยเนาะ
ถูกรูปแล้วราคาพิเศษ
นี่ตานะ อ่ารวมให้เลยครับรวมให้เลย อ่าเรียบร้อยนายจากบ้านนู้นมานี่กิโลนาย
อยู่เราสิบสี่โล
อ้าวไม่ได้ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวเนาะ
ลำดวนอ่ะม้วนมาเท่าไหร่
เออ
ติดกัน
นี่นะครับ สมัยนี้น้องๆทำเป็นเองหมดทุกคนเป็นช่างทุกคน
เป็นช่างมาแล้ว เราเตรียมตกงาน
เออ
เราขายอะไรพอแล้ว
เออ เออ อ่าขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยเด้อ ไป นี่
จำได้หมดแล้ว
อ่าโอเค thank you thank you.